สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับวันนี้คำลอง พาพี่พาน้อง มากินไอ้ หน้ากากหมูอบเด้อพี่น้องเด้อนี่ บริหารมาแต่ไอ้ เครื่องเครื่องหน้ากากผ้าครับผ้าหัวผ้าเคยนี่พี่น้องครับมามาพี่น้องมา บ่ต้องลีลาคาฟิโอครับพี่น้องใส่กับแจ่ว พริกผงสูตรเก่าพี่น้องเด้อ ออกเปรี้ยวหวานครับ นี่อบหน้าหนังกรอบๆพี่น้อง ฟังเสียงหน่อยครับมาพี่น้องมาบ่ต้องลีลาคาฟิโอครับเอาเขียงมาซอยพร้อม โอ้พี่น้องมึงความกรอบ เอา ไม่บงซอยดอกพี่น้องหักใส่โหลดเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมาบ่ต้องลีลาคาฟิโอครับ นี่ โอ้บังพี่น้องครับแจ่วมาอืมส่วน พริกผงนะครับพี่น้องครับแจ่วพริกผงครับ นี่ตัวดุดมันพี่น้องครับตัวดุดตัวดุดคือตัวดุดมันพี่น้องนี่ <laughs> มาครับมาตัวตรงนี้ล่าครับพี่วัวครับน้ำเลยพี่น้อง โอ้ยยับถอยแก้วไม่ไก่กันนะครับเด้อขอโทษขออภัยโอ้ยยับไหลของไหลบอล ยกใส่ยกขวาครับเอาพี่น้องมาตัวตรงนี้ล่าครับพี่วัวครับแซ่บๆเลยพี่น้อง หน้ากากหมูอบครับ อืม น้ำตาแตก มันฮ้อนครับ <laughs> โอ้ยบอกคือเลยพี่น้องเด้อ เป็นยังครับบอกคือเลย มันลวกปากผมแล้ว เอาพี่น้องขออนุญาตขออภัยพี่น้องครับ ขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อเป่าหน่อยครับ ผมคนกิน <coughs> โอ้ <coughs> สมัครน้ำมันพี่น้อง <coughs> กินใน ห้อนบ่ค่อยได้พี่น้องครับ โอ้ อืม อืม กรอบดีพี่น้องครับ พอดีไปได้หัวหมูมาก ใหญ่มากเมดหัว ทั้งหัวเลยนะครับ เลยมาลองเอาหน้ากากออก เรียกว่าสีย่างครับสีย่ำพี่น้องครับเลยเอาลองอบเบิ่งอ่ะที่มัน แสบ <laughs> แสบอยู่พี่น้องครับแสบอยู่ บ้านก็หลาย อยากกินหมู อืม เนื้อแก้มพี่น้อง หนังกอกแก๊กกอกแก๊ก เอาขอโทษขออภัยพี่น้องครับ บอกคือส่วนพี่น้อง ส่วนครับสม มาสิมาซอยใส่สมจิ้ม <laughs> ที่ไหนได้ครับ ป่าอะไรพี่น้องมันกรอบ <laughs> อืม อืม ฟังเสียงเลยครับกรอบว่ากรอบ อบไม่ไหม้เลยครับ อบแรกออกมาครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดถืออกถูกใจกับซอย กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ไอ้คำลองนะครับเด้อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผู้ที่กดติดตามแล้วพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็น ในประเทศและต่างประเทศน้ำโอ้มีพี่น้องชาวต่างชาติเพิ่งมาเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ เผยแผ่อาหารไทยครับเนาะ เมนูอาหารไทยอาหารอีสาน เนาะ ให้ เพื่อนบ้านให้ คนทั่วโลกเพิ่นรู้จักนำนะครับ เนื้อก็นุ่มดีครับ อืม เห็นเขาขาย หน้ากากหมูอบโอ่ง เป็นแซ่บด้วยมั้งอันนี้มันอบโอ่ง อันนี้อบเองครับใส่ เตาอบไมโครเวฟด้วยมั้ง อืม โอ้เหลือหลายอ่ะ หมดไปพี่น้องเอ้ย เอา โอ้โห อันนี้ ส่วนนี้เป็นปากกลางมากครับ อืม กรอบ เสียงเดียวครับฮ้อน กินหอมบ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ยครับขอตัวขออภัย ไปเบิ่งรายการเขากิน กินหมูหำมันเป็นตัวสองตัวมันกินกันจังได๋ คักก็ส่วนครับ นี่เรื่องอิ่มบ่อิ่มหรอกมันเดียน อ่ะ กินข้าวเดียวเอาหรอ ออกอาการ จิ้มสุดยอด อ๋อเผ็ด เผ็ดแจ่วพี่น้อง อยู่เลยฟังมา เอา อืม หอมไปแล้วแซ่บทำเอาที่เหลือ มันมันครับมันเรียนพี่น้องครับกินได้บ่คักบ่บ่คือเนื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่คือ มันเป็นหมูมันบ่คือเนื้อคืองัว กินได้บ่หลายพี่น้อง เราเป็นอบน้ำ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องถืออกถือใจกับซอยกดติดตาม กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้คำลองนะครับเด้อ เมามันเลยครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> หน้ากากหมูอบโอ่งแต่ว่าโอ้ คันเป็นกับแกล้ม ช่วง เทศกาลคือสิแซ่บพี่น้องกินหลายๆคนนะพี่น้องอบออกมาก็มาปาดปาดปาดซอยๆใส่กินนี่คือสิแม่นแท้พี่น้องครับเอาพี่น้องครับ สำหรับนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้ก็ต้องพี่น้องเนาะ เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนที่เก่านั่นแหละครับ สวัสดีครับผม